สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับ แนวทางรัฐบาลเด้อครับพี่น้องเด้อวันที่ 18 นะครับ เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับอยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่าแล้วครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เซียนขอนแก่นก็สิมาวางแนวทางรัฐบาลนะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 พ.ศ. 2567 นะครับเฮาก็มาเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งคำเตือนก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใด ๆ ทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อครับพี่น้องสำหรับงวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 พ.ศ. 2567ด้วยครับแนวทางรัฐบาลไทยของเฮานะครับพี่น้องครับบ่สนับสนุนการเล่นการพนันใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับพี่น้องเด้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับพี่น้องครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่สิวางแนวทางวันที่ 1 เดือน 7 พ.ศ. 2567 นะครับเซียนขอนแก่นกสิขอสรุปแนวทางวันที่ 16 เดือน 6 พ.ศ. 2567 ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อวันนี้เซียนขอนแก่นก็ได้มีโอกาสนะครับมาสรุปแนวทางให้กับ FC ทางช่องนะครับพี่น้องก่อนที่สิไปวางแนวทางกันต่อนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับสรุปผลกันก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อสรุปผลวันที่ 16 เดือน 6 พ.ศ. 2567 รัฐบาลไทยนะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก่อนอื่นนะครับเฮาก็มาเบิ่งของตาใจดีโคราชก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อตาใจดีโคราชงวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับตาใจดีโคราชเพิ่นให้มานะครับพี่น้อง เลขเด่นบนล่างนะครับ3กับ4นะครับพี่น้อง3กับ4สำหรับเลขติดบนนะครับ5 6 7นะครับจับคู่ตาใจดีบ่เข่าด้วยครับพี่น้องเด้อตาใจดีบ่เข่าจับคู่นะครับบ่เข่านะครับพี่น้องเข้าไปที่เลขเด่นบนล่างนะครับพี่น้อง3กับ4นะครับพี่น้อง3กับ4มาทั้ง2ตัวนะครับพี่น้องเด้อ4มา04บนนะครับพี่น้องเด้อมา04บนนะครับพี่น้องส่วนล่างนะครับพี่น้องครับ31 ล่างนะครับพี่น้องเด้อ ตาใจดีโคราชมา 31 ล่างนะครับพี่น้องครับ ส่วนบนมา 04 นะครับพี่น้อง เข้าถึงบนทั้งล่างนะครับน้องสำหรับเลขวิ่งของตาใจดีโคราชพี่น้องครับเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อเพิ่นให้มาวิ่ง เลขเด่นบนล่าง 3 กับ 4 นะครับพี่น้องเลขติด บนล่างก็คือ 5 6 7 นะครับบ่มาได้ครับพี่น้องจับคู่บ่มาครับแต่ เลขเด่นบนล่างนะครับ 3 กับ 4 3 มาล่างนะครับ บนมา 4 นะครับพี่น้องเด้อบนมา 4 3 มาล่างสำหรับของตาใจดีโคราชนะครับ สำหรับเลขเด่นตาใจดีโคราชนะครับพี่น้องเด้อก็ถือว่าเข่าเนาะครับพี่น้องเนาะเข่าเลขวิ่งเพิ่นเนาะครับพี่น้อง วิ่ง 3 ล่างวิ่ง 4 บนนะครับ บนล่างนะครับพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางใจดีของตาโคราชนะครับงวดที่ผ่านมาวันที่ 16 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้อง ก็ดีใจนำ FC ทั้งช่องด้วยครับ ที่ได้เลขเด่นของตาใจดีโคราชไป 3 กับ 4 แล้วครับพี่น้องเนาะเลขเด่นบนล่าง 3 กับ 4ไปว่าตามก็คือ บ่เป็นอย่างเนาะครับพี่น้องเนาะก็ มันก็มีเขาไม่รุดเนาะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่เขาเนาะครับพี่น้องเนาะจับคู่ให้กับบ่เขาตาใจดีโคราชเนาะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 เดือน 6 นะครับเพิ่นก็ให้เด่นบนล่างมาก็คือ 3 กับ 4 นะครับพี่น้อง เฮาก็มาตามกันต่อนะครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นติดตามตาใจดีโคราชให้คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเซียนขอนแก่นติดตามตาใจดีโคราชให้คือเก่านะครับสำหรับเลขเด่นนะครับบนล่าง เลขเด่นบนล่างของตาใจดีโคราชที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งที่นี่ครับสรุปผลของเซียนขอนแก่นเด้อครับพี่น้องเด้องวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับมาเบิ่งสูตรชนสูตรกันก่อน เบิ่งสูตรชนสูตรกันแล้วค่ะเฮาก็มาสรุปกันเลยนะครับพี่น้องเด้อ สูตรชนสูตรกับคงสิรู้จักกันแล้วนะครับเซียนขอนแก่นได้บอกได้ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับย้อนให้พี่น้องได้เบิ่งคือกันครับสูตรที่ 1 เด่น 7 รอง 7 0 อยู่นอกกรอบนะครับ 0 ก็มา บนนะครับพี่น้อง0มาบนนะครับพี่น้องเด้อสูตรที่ 1 ส่วนสูตรที่ 2 นะครับ 7 7บ่มาได้ครับพี่น้องเด้อ 7 7บ่มานะครับผม 7 7 ไม่มานะครับพี่น้อง 0มาบนนะครับพี่น้อง สูตรที่ 1 0 มาบนนะครับส่วนสูตรที่ 3 0 กับ 1 0 มาบนนะครับพี่น้องเด้อ0มาบน 1 มาล่างนะครับพี่น้อง แล้วก็สูตรที่ 4 5 9 0 5 มาบนนะครับพี่น้องเด้อ5มาบน 0 มาบนนะครับพี่น้องเด้อสูตรที่ 4 ส่วนสูตรที่ 5 นะครับพี่น้อง 1 6 8 1 มาล่างนะครับพี่น้องเด้อ1มาล่างนะครับพี่น้อง ฟันตัวเดียวนะครับพี่น้องเด้อฟันตัวเดียวนะครับพี่น้อง 7 10 นะครับเบิ่งครับพี่น้องครับ สูตรของเซียนขอนแก่นนะครับ1สูตรที่ชุดที่1สูตรที่1นะครับ1มาบนสูตรที่2 7กับ7หลุดนะครับพี่น้องสูตรที่3 0กับ1 0มาบน1มาล่างนะครับสูตรที่4 5 9 0 5มาบน0มาบนนะครับพี่น้องเด้อสูตรที่5 1 6 8 1มาล่างนะครับพี่น้องฟันตัวเดียวนะครับ7 1 0เซียนขอนแก่นฟันไปที่7นะครับ ฟันผิดตัวนะครับพี่น้องเด้อต้องขอตัว FC ทางช่องครับ1กับ0คือบ่ฟันเพราะว่าบ่ได้มั่นใจเนาะครับว่า1กับ0สิมามั่นใจ7หลายกว่าเด้อครับพี่น้อง มั่นใจ7หลายกว่า1กับ0มาเด้อครับพี่น้องเด้อ1กับ0มาแต่7บ่มาครับพี่น้องต้องขอโทษ FC ทางช่องนะครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อครับสำหรับสูตรชนสูตรผ่านไปได้ครับพี่น้องเด้อเอามาสรุปกันต่องวดประจำวันที่16เดือน6พ.ศ. 2567นะครับพี่น้อง มาเบิ่งชุดที่1นะครับสำหรับสรุปผลนะครับ ชุดที่1นะครับที่เข้า31นะครับตรงๆนะครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นชุดที่1นะครับเลขเด่นบนล่างนะครับพี่น้อง3 2 7นะครับพี่น้อง ถ้าหลัก10มาก็คือ หลักหน่วยก็คือ1กับ6หลัก10ก็คือ3 2 7เซียนขอนแก่นกับฟันไปที่2กับ7คือเก่าครับ เน้นนะครับเนาะจับคู่นะครับพี่น้อง3ถ้าหลัก10 3มาก็คือ3 1 3 6 7 1นะครับพี่น้องถ้าหลัก10 2มาก็คือ2 1 2 6 7 2 7 6นะครับพี่น้องเด้อส่วน72คือตัวกันนะครับพี่น้อง72ตัวกัน จอเน้นให้ไปที่นะครับพี่น้องจอเน้นให้ไปที่3 1 2 1 2 6 7 1นะครับพี่น้องมา31ตรงๆนะครับพี่น้องเด้อมา31ตรงๆล่างนะครับพี่น้องเลขเด่นบนล่างมา31ตรงๆนะครับพี่น้อง ก็ดีใจในที่ทางช่องไผ่ตามนะครับก็ได้เฮนะครับพี่น้องเด้อสำหรับชุดที่1นะครับพี่น้อง มาเบิ่งชุด ที่3นะครับน้องเซียนขอนแก่นว่างไป3ชุดนะครับว่างไป3ชุดชุดที่1เข้าล่างนะครับน้องชุดที่3เข้าบนนะครับพี่น้องเด้อชุดที่2หลุดนะครับพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้องเลขเด่นบนล่างงวดประจำวันที่10นะครับพี่น้อง เลขเด่นบนล่างนะครับงวดประจำวันที่16เดือน6พ.ศ. 2567นะครับชุดที่3นะครับเลขเด่นบนล่างของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อ หลัก10ก็คือ0 1 7หลักหน่วยก็คือ2 4 5นะครับหลัก10เซียนขอนแก่นกันเน้นไปที่1กับ7หลักหน่วยก็คือ4กับ5นะครับพี่น้องเด้อที่เซียนขอนแก่นเน้นให้วงกลมให้ครับแต่กลับมาเบิ่งครับจับคู่ถ้าหลัก10มาก็คือ0 2 0 4 0 5นะครับพี่น้อง ถ้าหลัก 10 1มาก็คือ 1 2 1 4 1 5 ถ้าหลัก 10 7มาก็คือ 7 2 7 4 7 5นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็จับคู่นะครับพี่น้อง เจาะเน้นๆไปที่ 0 5 1 5 7 5นะครับพี่น้อง ส่วนตัวกันก็คือ 71 กับ 01นะครับพี่น้องเด้อส่วน 40 ส่วน 04นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเขียนว่ากันนะครับพี่น้องลืมนะครับพี่น้องเขียนผิดคำว่ากัน แต่เป็นตัวเน้นนะครับ แต่ว่าเป็นอย่างนะครับพี่น้องกับเข่าคือเก่านะครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นกันก็คือ 0 1 กับ 71นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเขียนตรงนี้นะครับผิดเขียนว่ากันนะครับพี่น้องปกติแล้วเซียนขอนแก่นสิว่าเน้นนะครับพี่น้องเด้อ เน้น 0 5 1 5 7 5นะครับ แล้วก็ 04นะครับพี่น้องเด้อเน้นแต่เซียนขอนแก่นเขียนว่ากันกับว่าเป็นอย่างน้องครับกับเขาคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อดีใจนำ FC ทั้งช่องครับเพราะว่ามี FC เมนมาถามว่า แอดไม่มี รัฐบาลไทยปิดทะไม่มีรัฐบาลไทยเหรอครับเซียนขอนแก่นก็บอกว่า รอสักครู่นะครับเด้อเซียนขอนแก่นพ่อบอกกันเรียบร้อยแล้วครับเซียนขอนแก่นก็วางให้ชุดนี้เลยครับคือแต่ว่าก็เอามาร่วมคือชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3นะครับน้องเอามาให้ย้อนให้เบิ่งคือเก่าด้วยครับทั้ง3ชุดด้วยครับน้องกแนวทางของเซียนขอนแก่นวางไปทั้งหมด3ชุด ชุดแรกก็คือเข่าที่31เน้นๆนะครับน้องเข่าล่างส่วนชุดที่2นะครับเซียนขอนแก่นก็ เน้นให้ไปที่05 15แล้วก็75แล้วก็04นะครับน้อง แต่เซียนขอนแก่นเขียนว่ากัน04แต่เซียนขอนแก่นนะเขียนผิดนะครับกันเป็นเน้นนะครับพี่น้องแต่ว่าเป็นอย่างนะครับพี่น้องเนาะก็เข้าไปที่04คือกันนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ทั้งช่องนะครับเซียนขอนแก่นก็ดีใจนะ FC ทั้งช่องคือเก่านะครับเซียนขอนแก่นก็บอกว่าเซียนขอนแก่นขอว่าง3ชุดนะครับน้องเนาะ สำหรับงวดประจำวันที่16เดือน6พ.ศ. 2567ก็เห็นกันแล้วเด้อครับเนาะเห็นกันแล้วสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นถ้า FC ทั้งช่องมั่นใจก็ตามต่อได้คือเก่าเด้อครับเซียนขอนแก่นก็เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องเด้อเสนอเป็นแค่แนวทางให้กับ FC ทั้งช่องเพื่อได้ที่ได้มีแนวทางที่จะไปพิจารณานะครับ เปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆที่เป็นอาจารย์ที่ว่าเป็นอาจารย์เนาะครับพี่น้องเนาะแต่เซียนขอนแก่น ก็บอก FC ทั้งช่องอยู่แล้วว่าครับอยู่แล้วครับว่า เซียนขอนแก่นบ่ได้เป็นอาจารย์ที่เก่งมาจากไสเด้อครับเด้อแต่เซียนขอนแก่นมีแนวทาง จึงเดินนำมาแบ่งปันกับ FC ทั้งช่องนะครับเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับ กับพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆ FC ทั้งช่องนะครับเนาะเซียนขอนแก่นก็มีแนวทางมาฝากพี่ต้นน้องคือเก่านะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็เป็นแนวทางที่เฮ็ดมาแต่โดนแต่นานแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับเซียนขอนแก่นนี้ได้มาจากไหน ก็ได้มาจากเซียนขอนแก่นไปวางในช่องใหญ่ช่องหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อหลังจากนั้นก็บ่มีเวลาให้เพิ่นก็เลยบ่ได้ไปวางให้เพิ่นก็เลยมา ตั้งช่องของตัวเองขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะมาทำช่องของตัวเองนะครับ เฮ็ดของตัวเองขึ้นมาครับอาศัยพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆ FC ทางช่องนะครับ เป็นแรงใจแรงเชียร์แรงใจครับให้ครับเซียนขอนแก่นนะครับ เพื่อที่จะไปถึงฝั่งฝันนะครับ พี่น้องเซียนขอนแก่นก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจ ก็ให้กับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ เอามาตามกันต่อครับสำหรับงวดที่จะถึงนะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 พศ 2567นะครับพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งไปนำกันนะครับพี่น้องบ่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องอาจจะช้าไปกับว่าเป็นอย่างนะครับ ถ้า ว่างเร็วไปก็เดี๋ยว FC ทั้งช่องลืมนะครับพี่น้องขนาดเซียนขอนแก่นแค่ว่างก้นเดียวนะครับกับตาใจดีแค่เซียนขอนแก่นว่างแค่3ชุดนะครับ สำหรับงวดหนึ่งงวดหนึ่งนะครับเซียนขอนแก่นก็ขอว่าง3ชุดนะครับพี่น้องเด้อว่างให้กับ FC ทั้งช่อง3ชุดนะครับ แต่ถ้า FC ทั้งช่องบอกว่าตัวเลขหลายนะครับเซียนขอนแก่นก็ ขอโทษพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆด้วยครับเพราะว่าสูตรมันมาจังสั้นนะครับพี่น้องสูตรมาจังสี่ แต่เซียนขอนแก่นก็เน้นให้คือเก่านะครับพี่น้องเนาะก็เน้นให้คือเก่าแต่ว่าถ้าสิเปรียบว่า เซียนขอนแก่นคือให้เลขหลายตัวแท้นั่นก็คือ เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ถ้าเซียนขอนแก่นว่างชุดเดียวไปเลย มันก็เป็นไปบ่ได้นะครับพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมีหลายสูตรนะครับ FC ทั้งช่อง แต่กับบนี้เก่าหลายนะครับกับบนี้จากสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 กับบนี้กันหลายครับพี่น้องคือ เลขกับใกล้เคียงกันตัวเดิมนะครับใกล้เคียงกันที่เน้นไปนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮ็ดออกมาได้จังใดเซียนขอนแก่นกับวางไปจังสั้นเนาะครับพี่น้องถ้า FC ว่าหลายนะครับก็เซียนขอนแก่นก็ต้องขอโทษพ่อๆแม่พี่พี่น้องๆนะครับแต่เซียนขอนแก่นกันนี่ไหนคือเก่าครับพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องว่าหลายกับเพิ่งเปรียบเทียบกับอาจารย์ช่องอื่นๆได้ครับเพิ่นมีเป็น 20 30 อาจารย์ ตัวเลขก็หลายคือกันครับพี่น้องถ้าจะพูดว่าเซียนขอนแก่นให้หลายนะครับเนาะก็คือเซียนขอนแก่นกันเน้นก็บอกให้อยู่แล้วว่าเป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องเด้อเป็นแค่แนวทางครับก็ให้พี่น้องแนะนำไปพิจารณากันนะครับพี่น้องชอบกระจัดขัดกับบ้านนะครับพี่น้องเด้อ บ่ชอบก็เลื่อนผ่านไปได้นะครับพี่น้องเนาะ ก็เสนอเป็นแค่แนวทางให้กับ FC ทั้งช่องครับพี่น้องครับอ่ะเฮาบ่เป็นการเสียเวลาได้อครับพี่น้องเด้อ ชอบก็FC ท่านใดที่คิดว่าบ่ถูกอกถูกใจนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็ กราบขอโทษงามๆนะครับพี่น้องเด้อกราบขอโทษพี่ๆน้องๆ FC ทั้งช่องนะครับพี่น้องเด้อ ครับผมเซียนขอนแก่นกับบ่มีหยังหลายกะนี่แหละครับ ได้นำแนวทางดีๆนะครับมาให้กับพี่กับน้องนะครับ FC ทั้งช่องนะครับครับเพราะว่าเซียนขอนแก่นก็บ่ได้เก่งมาจากไสแต่ว่าเซียนขอนแก่นมีแนวทางกันเลยเอามาแบ่งปันนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็บอก FC ทั้งช่องอยู่แล้วนะครับพี่น้องบอก FC ทั้งช่องอยู่แล้วว่าเซียนขอนแก่นมีหน้าที่การงานทำอยู่แล้วนะครับพี่น้องเนาะเพียงแต่อยากให้ FC ทั้งช่องนะครับได้มีแนวทางนะครับนำไปพิจารณานะครับพี่น้องก่อนลงทุนเบิ่งเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับน้องพี่น้องครับกับ เซียนขอนแก่นกับเพิ่งเปิดช่องมาบ่ทันได้โดนนะครับพี่น้องเด้อก่อนหน้านี้ก็ไป ว่างให้กับช่องอื่นเนาะครับพี่น้องเนาะบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันไปเลยสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับสูตรชนสูตรงวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 พศ 2567 นะครับพี่น้องครับแคปหน้าจอเลยครับบ่เป็นการเสียเวลาได้ครับพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับสูตรที่1นะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 พศ 2567 รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาล สูตรชนสูตรนะครับ สูตรที่1นะครับพี่น้องเด่น 1 รอง 9 แมนว่าพี่น้องแมนเลยครับ เด่น 1 รอง 9 นะครับ แคปหน้าจอด้วยครับพี่น้องเด้อ ชุดที่1สูตรที่ 1 เด่น 1 รอง 9 2 อยู่นอกกรอบนะครับพี่น้อง ส่วนสูตรที่ 2 8 กับ 9 นะครับพี่น้องสูตรที่ 3 6 กับ 7นะครับพี่น้อง 6 กับ 7นะครับพี่น้องเด้อเบิ่งดีๆ พิจารณาดีๆนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิมาจับคู่ให้อีกที่หลังนะครับ มาเบิ่งสูตรชนสูตรกันก่อน สูตรที่ 4 นะครับ 9 3 2 นะครับพี่น้องสูตรที่ 4 9 3 2 สูตรที่ 5 8 3 2 นะครับพี่น้อง ชนกันละเด้อพี่น้องเด้อชนกันสูตรที่ 1 ชน 2 นะครับเบิ่งและเบิ่งเอาครับพี่น้องฟันตัวเดียวเซียนขอนแก่นยังบ่ทันได้ฟันเลยครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นขอว่างแนวทางไปก่อนเดี๋ยว เซียนขอนแก่นสิมาเน้นให้ตัวเดียวฟันตัวให้ตัวเดียวนะครับพี่น้องเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิมาฟันให้ตัวเดียวคือเขานะครับพี่น้องใครอยากให้กำลังใจเซียนขอนแก่นก็เข้าไปในช่อง YouTube นะครับ FC ทางช่องก็คงสิรู้กันดีนะครับพี่น้องเนาะ FC ใหม่ยังบ่ทันรู้ค่ะเบิ่งให้จบคลิปด้วยครับพี่น้องเด้อพิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีใส่จุดเท่านั้นนะครับพี่น้องก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับพี่น้องจิ้มเข้าไปนะครับ จิ้มเข้าไปแล้วนะครับรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับพี่น้องเด้อสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับมันก็สิเด้งขึ้นมาให้พี่น้องกดติดตามเอาไว้ด้วยครับพี่น้องเด้อกดติดตามเอาไว้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง BT.Channel นะครับอ่ะแคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับอ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง มื้อนี้เซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับจับคู่ให้ไปเลยครับพี่น้อง ชุดแรกนะครับพี่น้องชุดแรกนะครับพี่น้องครับชุดแรก ชุดที่1นะครับชุดแรกคือชุดที่1เซียนขอนแก่นนะครับรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่1เดือน7พ.ศ. 2567นะครับพี่น้องเดี๋ยวเซียนขอนแก่นที่เว้าให้พี่น้องฟังแล้วก็เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้พี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่าเซียนขอนแก่นสิบ่แชร์ตัวเลขโดนนะครับพี่น้องเนาะ เลขเด่นบนล่างนะครับพี่น้องชุดที่1หลัก10ของเซียนขอนแก่นนะครับ3กับ2นะครับพี่น้อง3กับ2หลักหน่วยนะครับพี่น้อง9กับ4นะครับพี่น้องหลักหน่วย9กับ4นะครับพี่น้อง หลัก10เซียนขอนแก่นเจาะเน้นๆไปที่3กับ2นะครับพี่น้อง3กับ2ส่วนหลักหน่วยนะครับก็เน้นไปที่9นะครับพี่น้อง กับ4คือกันแหละครับพี่น้อง9กับ4คือกัน พี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับชอบทุกชุดเด้อครับพี่น้องเซียนขอนแก่นชอบทุกชุดนะครับพี่น้องแต่ที่วงกลมให้ก็คือชอบส่วนตัวนะครับพี่น้องเด้อชอบส่วนตัวนะครับพี่น้องเด้อ ที่วงกลมให้ก็คือชอบส่วนตัวนะครับพี่น้อง เน้นๆนะครับพี่น้องเน้นให้นะครับพี่น้องเด้อชอบส่วนตัวถ้า FC บ่มักนำเซียนขอนแก่นก็ ผ่านนะครับพี่น้องเด้อผ่านนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ชุดที่1หลัก10ก็คือ3กับ2นะครับพี่น้อง เบิ่งไปเลยครับพี่น้องหลัก10 3กับ2นะครับพี่น้อง หลัก10 3กับ2เบิ่งครับพี่น้องแคปหน้าจอเลยครับพี่น้องเด้อหลัก10 3กับ2หลักหน่วย9กับ4นะครับ ถ้าหลัก10 3มาก็คือ3 9 3 4นะครับพี่น้อง ถ้าหลัก10 2มาก็คือ2 9 2 4นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นจับคู่เจาะเน้นๆให้ไปเลยนะครับ3 9 2 9 2 4นะครับเจาะเน้นๆ3 9 2 9 2 4นะครับอันนี้คือชอบส่วนตัวแต่ทิ้งบ่ได้ก็คือ ทิ้งบ่ได้ครับทั้ง4ชุดเลยครับพี่น้องเด้อทิ้งบ่ได้ แต่ว่าเซียนขอนแก่นชอบส่วนตัวนะครับจอให้เลยครับเน้นๆ3 9 2 9 2 4นะครับแล้วก็3 4คือเก่าด้วยครับ แคปหน้าจอพี่น้องครับแคปหน้าจอนะครับสำหรับ FC ทั้งช่องนะครับมื้อนี้ครับเซียนขอนแก่นนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับพี่น้องเด้อเบิ่งและพิจารณานะครับไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นกับนำมาฝากพี่ตอนน้องรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1เดือน7พ.ศ. 2567นะครับพี่น้องครับแคปหน้าจอครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นกับ นำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่ารัฐบาลไทยนะครับสำหรับ FC ทั้งช่องพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆ FC เก่า FC ใหม่นะครับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับพี่น้องสำหรับ FC บางคนเขายังบ่ทันเข้าใจเนาะครับ การกดติดตามนะครับพี่น้อง คนหนึ่งกดติดตามได้ครั้งเดียวเด้อครับพี่น้องเด้อ คนหนึ่งกดติดตามได้ครั้งเดียวครับ แล้วก็ส่วนกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง กดได้เบิดมื้อครับพี่น้องครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดได้เบิดมื้อครับพี่น้อง ถ้ากดติดตามก็คือกดได้ครั้งเดียวนะครับพี่น้องเด้อ กดได้ครั้งเดียว กดติดตามได้ครั้งเดียว คนผู้หนึ่งกดติดตามได้ครั้งเดียวนะครับพี่น้องครับ FC ก็คงสิเข้าใจนะครับพี่น้องเนาะ หนึ่งคนกดได้หนึ่งครั้งนะครับพี่น้อง ส่วนกดไลค์กดแชร์กดได้เบิดมื้อครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดได้หมดทั้งวันนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เซียนขอนแก่นกะสิลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับ FC ทั้งช่องนะครับพี่น้องครับ ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเฮงๆ ปังไปด้วยกันนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 พ.ศ. 2567 นะครับ เซียนขอนแก่นก็ขอให้พี่น้องที่เดินทางไกลก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เซียนขอนแก่นกะสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ